เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นด่าน obby ง่ายๆกันบ้างดีกว่า
แน่ใจนะว่ามันง่ายอะพี่ฝน
ง่ายมากเลยขอบอกด่านนี้มีชื่อว่า obby กลับหัว
ฮะอะไรนะ
obby กลับหัว
แล้วมันจะกลับหัวยังไงอะ
<laughs> ก็ลองเดินดูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะเดินลงไปยังไงล่ะ
พี่เอกก็ลองเดินดูก่อนไม่มีอะไรยากนี่ไงแค่นี้เองเห็นหรือเปล่า
มันไปอย่างนั้นได้ด้วยเหรอเนี่ย
มันไปได้แน่นอนเนี่ยเห็นไหม obby กลับหัว
แล้วอ๋อเราลงไปตรงไหนอะนะ
เดินลงมาเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะบอก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดินมาเลยไม่มีอะไร
เฮ้ยมันกระยึกกระยึกเดี๋ยวก่อนเออกึกกึกกึกงึกงึก
เห็นไหมมันกลับหัวได้เห็นหรือเปล่า
มันงึกงึกงักงักเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มาเร็วๆเข้า
เฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ย
เดินมาเลยวิ่งมาเลย
อ้าวลงตรงนี้เหรอ
เห็นไหมบอกแล้วง่ายนิดเดียว
ใช่เหรอพี่ฝน
ใช่แล้วง่ายนิดเดียวปุ๊กปิ๊กออกมาจากกระเป๋าได้แล้ว
ไม่เอาฉันกลัว
กลัวอะไรของนาย
ฉันกลัวความสูง
นายเป็นแมวนะ
มันสูงเกินไป
<laughs> เออใช่สูงจริงด้วยเดี๋ยวเราจะต้องกระโดด
หืมเอาจริงเหรอพี่ฝน
ลงมาเลย
โอ้เกือบตกไหมแน่
เห็นไหมแป๊บเดียวง่ายมากขอบอก
แน่ใจเหรอ
นี่ไงรีบเดินลงมาเร็วเข้าตรงนี้มีทางเชื่อมต่อกระดกนิดนึงนะ
ฮะเออไม่นิดแล้ว
<laughs> มันกระดกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมาเร็วเข้า
จอสั่นมาเลยอ่ะ
เร็วๆ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดินมาเลย
นี่ไงมันงึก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 ไง
เดินมาเลย
ทำไงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวมันจะมีทางเชื่อมต่อไปเห็นหรือเปล่า
อ๋อมันหายไปแล้วอ่ะ
มันหายเราก็รอให้เขากลับมาก่อน
งั้นเพียกระโดดไปเลยนะฮึบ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 
อ่ะ โดดไปได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนโดดตามเฮ้ย
มา อ้าว
เดี๋ยวก่อน
ไปไหนแล้ว
<laughs> มันหายตอนพี่ฝนกระโดด
แล้วพี่ฝนไปอยู่ตรงไหนแล้วนั่นนะ
อยู่ข้างบนนี่
อ้าวแล้วไปได้ด้วยเหรอ
ไปได้ด้วยนี่ไงมาได้แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อฝั่งนี้ดูท่าทางเริ่มไม่ง่ายแล้วล่ะ
เราต้องทำไงต้องกระโดดเหรอ
เราจะต้องกระโดดข้ามไป
เหมือนกับว่าพอเรากระโดดไปแล้วมันก็จะยึดตรงนี้เป็นหลักในการยืนน่ะ
นี่ไงกลับหัวได้
เออกลับหัวจริงด้วยพี่ฝน
เอาเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะได้ไปต่อ
ไปยังไงอะตรงเนี้ย
ก็เดินไป <laughs> เดินไปข้างหน้าเลย
กลัวหล่นน่ะ
ไม่หล่นหรอกเดินไปเลยเดินตามทาง
เออไปได้จริงๆด้วยแฮะ
พี่ฝนครับเร็วเข้านะครับพี่เอกเขาไปไกลแล้วนะครับเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกจอร์จเดินยังไงก็ไม่หล่นหรอกมั้งแบบเนี้ย
เห็นไหมบอกแล้วว่าพี่ฝนพามาเล่นด่านออบบี้ง่ายๆ
มันแค่เวียนหัว
ไปเร็วเข้า
<laughs> อะไรกันเนี่ย
ฮึบฉึบนี่ฮึบฉึบได้แล้วผ่าน
เฮ้ยได้แล้วจริงด้วยพี่ฝน
เห็นไหมบอกแล้วจุด save ก็ใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่
ฉันว่ามันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่อะนะ
นายก็กระโดดออกมาจากกระเป๋าได้แล้ว
เรื่องอะไรอยู่อย่างนี้สบายกว่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โหทางนี้ไปไหนเนี่ย
โอ้
ไปไหนอ่ะ
มาเร็ว
เดี๋ยวก่อนอ๋อนั่นไงเจอแล้ว โกลับหัวเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องกระโดดข้ามตรงนี้ไปใช่เปล่า
ตรงนั้นมันหมุนพี่ฝนต้องรีบกระโดดมาเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลายตาเฮือบเจิบนี่ถ้าเราสามารถกระโดดไปรอบเดียวผ่านก็ไปได้เลยอย่างสบายสบาย
ใช่ถ้าเราไปยืนอยู่นะโอ้โหเวียนหัวสุดๆอะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ยาก นี่ไงออบบี้ธรรมดากระโดดได้เลย
ของพี่เอกมันหายไปไหนไม่รู้
มาเร็วเข้า
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเดินไปเลยนะ
มันยึกยักอะมันยึกยัก
ต้องรีบเดินไปเลยทีเดียวจะได้ถึงไม่ยึกยัก
เนี่ยมาแล้วพี่ฝน
อยู่ตรงไหนแล้ว
มันยึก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 อยู่นี่ไง
<laughs> โอ้โหเดินเอียงกระเทเล่ก็สามารถไปได้
ข้างหน้าเดี๋ยวก่อนแล้วจะไปยังไงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นบันได
เฮ้ยทางนี้ได้ทางนี้ได้อยู่นะ
เฮ้ยมันเป็นบันไดที่เราจะต้องแบบเอียงตามบันไดไป
เออพี่เอกรู้สึกเวียนหัว
ไม่เป็นไรรีบเดินไปพี่ฝนจะได้ไปเร็วเข้า
จะถึงแล้ว
อ๋อมันหายด้วยนี่นะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะต้องลองดูก่อนไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนตกลงไปตุยแน่นอน
กระโดดมาเถอะหน้า
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กใจเย็น เดี๋ยวต้องรอให้เขามาก่อนนี่มาแล้ว
แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ตรงนี้เอามันหายด้วยนะเนี่ย
อ๋อรู้แล้วเขาบอกว่าให้ไปตรงช่องตรงกลางนั่นเป็นที่เอ๋
ช่องตรงกลางแน่ใจเหรอ
วู้
เจออะไรเหรอ
ใช่จริงด้วย
อ๋อนี่ไงเป็นช่องตรงกลางระหว่างให้เรากระโดดมาได้
อันนี้ทางลาดลงไปเฉยๆพี่ฝน
เฮ้ยตรงนั้นมีรูปทรงกลมด้วยเหรอ
ใช่แล้วพอเราลงมาปุ๊บเราก็ยืนตามทรงกลมเลย
ยืนได้เลยเหรอ
ยืนนี่ไง
อ๋อจริงด้วย
<laughs>
โอ้อย่างนี้เราก็วิ่งได้สบายๆใช่เปล่า
ใช่วิ่งได้รอบเลยยกเว้นเรากระโดดหล่นลงไปเองอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องไปทางไหนอ่ะ
เออจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูลาดเราก่อนอ๋อนี่ไงรู้แล้วนี่มันมีเส้นทางเชื่อมต่อไป
เอ้ยเจอแล้วพี่ฝนทางนี้ทางนี้
นี่ไงมาถึงแล้ว
โอ้ข้างหน้าไม่น่าจะยากนะกระโดดอย่างเดียวเลยไป
ข้างหน้าเดี๋ยวก่อนนะอ๋อพี่ฝนคิดว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างหลอกเราแน่นอน
นี่ไงโดดมาเลยโดดมาเลย
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วโดดมาเลย
โดดตามเพื่อนไปเลยใช่เปล่า
อ้าวเพื่อนหยุดทำไมอ่ะ
โอ้รอเพื่อนให้เพื่อนกระโดดก่อน
เออเพื่อนโดดไปเลยดิ
สงสัยเพื่อนไม่โดดแน่นอนพี่เอกโดดไปก่อนเลยเร็วเข้า
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดไปทางไหนดีอะทางนี้
ทางไหนอ่ะ
เฮ้อ
ล่วงทางขวา
เอาต้องทางขวาเหรอ
ใช่แล้วอันนี้โดดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
อ้าวนี่ตกลงเพื่อนรอพี่เอกตกลงไปก่อนแล้วเนี่ย
มาเร็วเข้าอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะถึงแล้ว
อ้าวไปเรียบร้อยถึงแล้วพี่ฝน
ถึงตรงไหนก็ไม่รู้จุดเส้นชัยหาไม่เจอ
โหอันนี้พี่เอกว่าน่าจะพลิกกันหัวทิ่มเลยอะ
โอ้เดี๋ยวโอ้เพื่อนไปก่อนแล้ว
เออเพื่อนตะแคงไปยันนู่นแล้วอะ
พี่เอกกระโดดไปดีๆนะ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวโอ้มันหมุนติ้วมันหมุนติ้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหหล่นจนได้
โอ้พี่ฝนเมื่อกี้พี่เอกพลิกนั่นไง
เอาใหม่นี่ไงพี่ฝนพลิกได้ด้วยทุกคน
แล้วจะมองเห็นทางไหมนะ
เนี่ยเห็นไหมมันพลิกไปเลยอ่ะ
โอ้ยเวียนหัวมากๆแบบนี้
ไปต่อ
ทางนี้ทางนี้เออเดี๋ยว
เขามีคำเตือนด้วยนะขอบอก
เตือนเรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าแมปนี้ปวดหัวก็อย่าไปว่าเขา
ฮะ อันนั้นไม่ใช่คำเตือนแล้ว
ถ้าเล่นแล้วปวดหัวอย่าไปว่าเจ้าของแมปนะทุกคน
อันนี้ลำบากมากพี่ฝนมาเร็ว
ให้พี่เอกไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนขอดูว่าจะต้องไปยังไง
หมุนติ้วติ้วติ้วเลย
อ๋อรู้แล้วมันเป็นทางเชื่อมต่อเรายืนตรงกลางได้
ใช่แล้วไม่ว่าจะยืนยังไงถ้า
ไม่หล่นไม่หล่นต้องกระโดดมาดีๆ
เอ้ยอันสุดท้ายอะถ้ากระโดดผิดนี่คือหล่นเลยนะ
เอาเดี๋ยวก่อน อ้าวแล้วจุด save โอ้โห <laughs> เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปใหม่ นี่ไงมาได้แล้ว
เนี่ยถ้าเรากระโดดผิดตรงเนี้ยก็หล่นเมื่อกี้เพกหล่นไปเลยอะ
เอามาเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนยืนรอตรงนี้ก็แล้วกัน มาแล้วอีกนิดเดียวถึงแล้ว
เวียนหัวดีชะมัด
ฮึบชึบผ่าน
ในที่สุดเราก็ผ่านแล้วนะทุกคน
อ่ะไปกันต่อ
ไปต่ออีกใช่ป่ะ
นี่เราอยู่เลเวลเท่าไหร่แล้วไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันลงแล้วนะฟิว
โอ้โหไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มันสูงขนาดนี้ลงมาได้ยังไงเนี่ย
วู้ฮู้โอ้โหหล่นลงมาเฉยเลยไม่เป็นอะไรด้วย
ข้างหน้ามีก้อนเมฆก้อนเบลเลอร์เลยพี่ฝน
มีก้อนเมฆด้วยเหรอ
ใช่แล้วลงไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อน มันจะต้องกระโดดเอาหัวหม่งตรงจุด save ตรงนี้หรือเปล่า
เออเออเออฮือ
เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมพี่เอกตกลงไปข้างล่างอะ
อ้าว เอาข้างล่างมีที่ลงนี่นา
ใช่แล้ว
เอาแล้วไม่บอก
เอาแล้วจะไปยังไงเนี่ย
<laughs> แล้วหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอาตกลงยังไงแน่
อ๋อต้องกระโดดไปทางก้อนเมฆมาเร็วมาเร็ว
กระโดดอ๋อนั่นไงก้อนเมฆเห็นแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ๋อนี่ไงจุดเชื่อมต่อมันอยู่ตรงนี้ทุกคนมันเป็นก้อนเมฆบัง
ใช่กระโดดมาเลยพี่ฝน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องไปทีละคนเผื่อมันหาย
มันหายมันหาย
เอามันหายจริงทุกคนเดี๋ยวก่อนนะฮึบฉึบฮึบฉึบ ไปต่อฮึบฉึบพี่ฝนครับกระโดดไปเร็วๆหน่อยครับจอร์จกลัวหล่นนะครับ
ไม่ต้องกลัวหล่นหรอกจอร์จ
โอ้โหไปซะไกลเลย เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งอ้อมมาทางนี้ มาเร็วเข้า
มาแล้ว
อยากจะบอกว่าเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ข้างล่างเราด้วยนะ
ก็ตอนนี้เรากลับหัวอยู่นี่พี่ฝน
เดี๋ยวนะตรงนี้มุมนี้จะต้องตะแคงข้างหรือเปล่า
ตะแคงทำไมไปอีกฝั่งนึง
อีกฝั่งหนึ่งยังไงอ่ะ
นี่นี่มาทางนี้นี่นี่เดี๋ยว
อ๋อต้องเดินทะลุผ่านอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วก็มาทางนี้
เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนี่ไงมาแล้วฮึบฮึบฮึบนิดเดียวเกือบหาย
ไปข้างหน้าเนี่ยเราเดินลงธรรมดา
เดินลงตรงนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะดูลาดเรา
วู้
โอ้โหอย่างสูงเลยขอบอก วู้ฮู้ มาแล้ว สูงมากๆ
ตกลงมาถ้าแบบ
เดี๋ยวก่อน เมื่อไหร่จะสิ้นสุดสักที
ไม่สิ้นสุดอะตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันพี่ฝน
ดูท่าทางจะมีหลายด่านนะเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวฮึบ โอ้ยอันนี้รู้อันนี้รู้
อะไรอะ
อันนี้เหมือนอันนี้เลยหนูอ่ะ
หนูแฮมสเตอร์อะ
ใช่แล้วเนี่ยเหมือนที่หนูแฮมสเตอร์ถีบจักรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย เกือบไปเกือบหล่น อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆนี่
อ๋อนี่ไงเส้นทางไปต่อ
อยู่ตรงไหนกันนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อ๋ออ้าว
หาย
ท่อ จะถึงอยู่แล้วแท้ๆเลยเชียว
เอาใหม่เอาใหม่มาใหม่
เดี๋ยวกำลังวิ่งไปรอก่อนนะ
แล้วก็หมุนตัวมาหมุนวิ่งหมุนตัว
ทำไมมันกลับหัว
ก็วิ่งหมุนตัวมา
อ๋อเออจริงจริงจริงงั้นอันนี้
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละถูกต้อง
โอเคเข้าใจละ
เดี๋ยว โอ้ยแล้วแถวนี้ไปยังไงเนี่ย
ก็วิ่งขึ้นอย่างนี้แล้วก็หล่นตุ๊บลงไปเลย
เอาแล้วหล่นไปไหนอ่ะ
หล่นมาตรงนี้ไง
หล่นไปตรงไหน
วิ่งตามมาเถอะนะ
เดี๋ยวพี่เอกไปตรงไหนพี่ฝนยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามเหรอ
บอกว่ามาทางนี้เนี่ยเร็วๆเนี่ยตึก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 เนี่ย
เดี๋ยวขออีกรอบ เอาไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ฝนตามไป
เดินธรรมดาเลยแล้วเราก็จะหล่นลงไป
ตรงนั้นมีจุด save หรือเปล่า
อยู่อีกฝั่งนึงไง
มีจุด save อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
นั่นไงขึ้นไปข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมาแล้วมาแล้วโอ้นั่นไงพระอาทิตย์อยู่ข้างบนหัวเรา
เห็นยัง
ยังไม่เห็นจุดเลย
เดินไปเลย
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โต๊ะกระจายหมดนึกว่าจะไม่มีที่ save
มาเร็วมาเร็วกระโดดมาเร็วๆเลย
อันนี้ต้องไปรวดเดียวแล้วถึงเลยทุกคนฮึบ
ใช่แล้ว
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ยากด้วย
อันนี้ก็ไม่ยากนะ
ฮึบชึบมาแล้ว
เฮ้ยตรงนี้อีกแล้วเราต้องไปตรงช่องนั้นพี่ฝน
ต้องไปตรงช่องตรงกลางน่ะเหรอ
วู้ อ้าวเฮ้ย
ฮึบ เดี๋ยว <laughs> อะไร
<laughs> โดนหลอก
เขาหลอกเราเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงต้องมาตรงช่องก่อนถึงช่องตรงกลาง
โอ้โธ่มีการหลอกกันด้วย
เอาไปเร็วข้างหน้ามีอะไรไหม
อันนี้มันหาย
หายเหรอ
หายเป็นบางอัน
ฮึบมาแล้ว
โอ้ชอบหลอกชอบหลอก
พี่เอกไปก่อนได้เลย
เอางั้นนะ
เอาไปก่อนเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หายไหมหายไหม
ไม่หายไม่หล่นด้วยนะ
หายตอนพี่เอกวิ่งไปแล้วมันหายเลย
เอาไม่รู้พี่เอกกระโดดมาแล้วมองไม่เห็นข้างหลังอะดิ
ฮึบจึบฮึบจึบนี่อันนี้ง่ายอันนี้ไม่ยาก
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นบันไดโดดลงไปเฉยๆ
เดี๋ยวเรากระโดดลัดทางนี้ได้ไหม
นี่ไงกระโดดไปได้เลย
โดดได้แต่ไม่ถึงอะไรเมื่อกี้อะ
เอาไปเลยเร็วเข้า
แล้วอันนี้ไปยังไงเนี่ย
โดดไปได้เลยมันไม่ได้ยากอะไรไม่มีอะไรหายด้วย
จริงเหรอ
เห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ไงไม่หายด้วย
เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆก็ง่ายขึ้นมาเฮ้ย
เขาอาจจะให้เราพักสายตา
ไม่ใช่พี่ฝน
เดี๋ยวโอ้ทรงกลมเอียงมาเลย
ทรงกลมมันเอียงได้เลยนะ
เอาใหม่นะเดี๋ยวพี่ฝนจะกระโดดไปแล้วนะฮึบจึบฮึบจึบใกล้ถึงแล้ว
ใช่ โอ้โหเป็นออบบี้ที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากด้วยนะ
ต้องใช้สมาธินิดนึงเพราะว่าเราจะต้องดูว่าเส้นทางตรงไหนไปต่อเชื่อมกันได้ยังไง
มาเร็ว
กระโดดลงไปเลยเหรอ
ใช่
มาแล้ว
นี่อยู่นี่เอง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรที่หางตาก็ไม่รู้ดูเหมือนว่ามันจะยากๆชอบกล
ตรงนั้นน่ะเหรอ
มันเหมือนมีอะไรหมุนหมุนติ้วติ้วอยู่
ไม่รู้เหมือนกันมาทางนี้ก่อนเร็ว
นี่ไงกระโดดขึ้นไปอันนี้ได้เลยเกาะเสา
ก่ออีก
ฮึบระวังนะตรงนี้มันมีเสาขาดดูเนี่ยเห็นไหม ขาด
อ้าวแล้วไม่บอก
บอกไม่ทัน บอกไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวไปใหม่รอแป๊บหนึ่ง
กระโดดลงมาเลยนะ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เสามันขาด
ไม่ใช่เขาหลอกตาเราเมื่อกี้เนี่ย
ใช่แล้วหลอกตาเรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววู้
หล่นลงไปแล้วอือหืออันนี้สูงมาก
อันนี้เป็นแค่เดี๋ยวมีหายป่ะเนี่ย
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วพี่ฝนเห็นแล้วอันนั้นน่ะที่เป็นหมุนหมุนติ้วติ้วอ่ะ
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
จะดูก่อนว่าบันไดหายหรือเปล่า
ไม่หายหรอกมั้ง
นี่วิ่งผ่านไปได้อย่างสบายสบาย
ตรงนี้มีนาฬิกาด้วยพี่ฝน
โอ้ โหเมื่อกี้มันวิ่งเร็วนี่นะ
เนี่ยนาฬิกานาฬิกา
นาฬิกาเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่เราจะต้องวิ่งตามเข็มนาฬิกาใช่หรือเปล่า
วิ่งตามหรือวิ่งทวนเดีย
วิ่งยังไงก็ได้ให้ผ่านไปก่อนนะ
งั้นพี่เอกวิ่งทวนเข็มมาเนี่ยถึงแล้ว
ฮึบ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 ถึงแล้ว
ข้างในก็เป็นลูกกรงอันนี้หนูแฮมสเตอร์ของแท้เลย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนลองวิ่งไปดูก่อนฮึบฉึบ
เอาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่แล้วมาแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ใช่แล้วถึงแล้วเดี๋ยววิ่งไปก่อนนะ
เอาเลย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 
นี่วิ่งอย่างง่ายก็คือวิ่งทะลุไปเลยนี่ ทางเชื่อมต่อ
วิ่งทำไมพี่เอกกระโดดมาก็ถึงแล้วเนี่ย
เอาพี่ฝนไม่กระโดดนะกระโดดลำบาก
ถึงยังถึงยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถึงแล้ว
โอ้ในที่สุดก็มาถึงนี่แล้ว
ในที่สุดก็ผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้ผ่านมาแบบงงๆ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วไงต่อเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวพักก่อนเหนื่อยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย